สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้อิหล่าสิมาให้พี่น้องซอยเบิ่งค่ะว่าอาหารห้าอย่างอยู่นี่มีอันใดน่ากิน มีหยังแหน่มาเบิ่งกันค่ะ หนึ่งยำค่ะ สอง ปลากระพงทอดน้ำปลา สาม ผัดฉ่าปลาคัง สี่ หมูอบยอดผัก ห้า แกงป่าเก้งจ้า พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะพาพี่น้องไปกินอาหารแต่ละอย่างที่เอ่ยชื่อขึ้นมานี่ อิหล่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวบรรยากาศข้างๆร้านก่อนค่ะว่าวิวบรรยากาศที่หล่านั่งกินมีอิหยังมาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องจ๋าหม้องที่อิหล่านั่งกินอยู่ข้างๆเลยก็สิเป็นวิวน้ำตกค่ะพี่น้องจ๋า วิวดีดีวิวสวยสวยค่ะพี่น้องจ๋า นั่งกินไปฟังเสียงน้ำตกไปค่ะ แต่ว่าเสียดายแรงว่าเปิดเสียงน้ำตกให้พี่น้องฟังบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นเปิดเพลงค่ะ อิหล่าบ่กล้าเปิดย้านเพลงไปติดลิขสิทธิ์เพิ่น อิหล่าเลยได้ปิดเสียงแล้วก็พากย์เอา แต่ก็เอาวิวบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันค่ะ แค่เห็นวิวที่เอามาให้เบิ่งนี่ก็ฟินแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋าแม่นบ่จ้า ค่ะ อิหล่าพาพี่น้องมาชมวิวแล้วแล้วบาดนี้เราไปกินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินนี่ค่ะ ผัดฉ่าปลาคังจ้า เนื้อเน้นๆขาวจั๊วะเลยค่ะ ผัดฉ่าปลาคังหม้องนี้พิเศษมากๆเลย พิเศษหม้องใดมาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เพิ่นมาเสิร์ฟอาหาร เพิ่นวางกระทะร้อนลง แล้วก็สิมีถ้วยผัดฉ่าปลาคัง พอเทลง ควันขึ้นโขมงโฉงเฉงเลยค่ะพี่น้องจ๋า เสียงดังซู่ซ่าแรงค่ะ แต่ว่าเปิดเสียงบ่ได้เพราะว่าร้านเพิ่นเปิดเพลงเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ยินเสียงผัดฉ่าปลาคังที่เสียงดังซู่ซ่าเลย กับได้ยินเสียงน้ำตกบ่เป็นหยังเนาะค่ะ โฟกัสที่อาหารก่อน อาหารนี่ก็น่ากินมากค่ะพี่น้องจ๋า ปลาคังมีแต่ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อขาวจั๊วะ เครื่องก็เข้มข้นแรงค่ะ ผัดฉ่าก็สิใส่เม็ดพริกไทยอ่อนค่ะ แล้วก็กระชายค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพราค่ะพี่น้องจ๋า น่ากินบ่จ้า มากินนำกันเลยค่ะ นี่ชิ้นปลาคังตอนใหญ่ๆเลยค่ะ คำแรก อื้อหือ แซ่บแรงค่ะพี่น้องจ๋าแบบฟิน บรรยากาศก็ดีดี ผัดฉ่าปลาคังจานนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า ยำรวมมิตรทะเลจ้า ก็สิมีกุ้งกับปลาหมึกแบบเน้นๆเลยเด้อค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บคักจ้า พี่น้องว่ายำรวมมิตรทะเลจานนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเลยค่ะ คำแรกตักกุ้งเลยค่ะ อื้อหือ แซ่บแรงค่ะ รสชาติแบบจัดจ้านแบบสามรสเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ยำทะเลจานนี้เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ซี่โครงหมูอบยอดผักจ้า พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่จ้า ซี่โครงหมูแบบตอนใหญ่แรงค่ะพี่น้องจ๋า แบบฉ่ำๆนุ่มๆเลยค่ะ หมูอบก็เป็นตากิน บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้า กินข้างวิวน้ำตก วิวดีดีค่ะพี่น้องจ๋า มากินกันเลยค่ะ นี่กินชิ้นหมูชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ นุ่มๆเลย กิน กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เข้ากันคัก หมูนุ่มกับข้าวสวยร้อนๆชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลย อื้อหือ พี่น้องจ๋า แซ่บแรงค่ะ ฟินแรง อันนี้อีกคำหนึ่งหมูเน้นๆเลยค่ะ เป็นก้อนๆเลย อื้อหือ แซ่บแรงจ้าพี่น้องจ๋า หมูอบเนื้อนุ่มๆเด้งๆเลยจ้า หมูอบยอดผักจานนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิหล่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลาจ้า กินกับน้ำยำบักม่วงค่ะ เข้ากันดีค่ะ แล้วบรรยากาศข้างร้านชิลๆแรงค่ะพี่น้องจ๋า เป็นบรรยากาศริมน้ำตกจ้า มีน้ำตกไหลให้เราฟังเสียงน้ำตกแบบซู่ซ่าเลยค่ะ ข้างๆติดกับที่นั่งเลย บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งปลาก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ นั่งกินริมน้ำตกเลยจ้าพี่น้องจ๋า นั่งริมน้ำตกบรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องมีน้ำลำไยให้เรากินนั่งจิบชิลๆจ้าพี่น้องจ๋า เพิ่มอรรถรสในการกิน เรามากินปลากระพงทอดน้ำปลากันเลยค่ะ มากินคำแรกเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ตักปลาแบบเน้นๆเลยค่ะ แบบชิ้นใหญ่แรงค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ หล้ามักกินกับพริกน้ำปลาเด้อค่ะ สิแซ่บค่ะ ในความชอบส่วนตัวเนาะ หล้ามักกินกับพริกน้ำปลาจ้าพี่น้องจ๋า อื้อหือ ฟินแรงค่ะ บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย ฟินไปอีกจ้า ปลากระพงทอดน้ำปลาเป็นตาแซ่บบ่จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิหล่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ค่ะ เนื้อเก้งค่ะ แต่ว่ามาเฮ็ดเป็นเมนูแกงป่าเนื้อเก้งจ้า ครั้งแรกของอิหล่าเลยเด้อค่ะ บ่เคยกินเนื้อเก้งจักเทื่อ มาลองเบิ่งว่าเนื้อเก้งสิเป็นจั่งใดค่ะ นี่ เรามาลองกินกันเลยค่ะ พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยเด้อค่ะ นี่หม้อก็สิร้อนๆเลย แกงป่าเนื้อเก้ง แบบสุกใหม่ๆเลยค่ะ แบบเป็นหม้อไฟมาให้เราเลย เพิ่มความร้อนไปอีกค่ะ เป็นหม้อไฟ มาชิมกันเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเด้อ ชิมน้ำก่อนค่ะ รสชาติน้ำก็สิเป็นคือจั่งแกง แกงป่าทั่วไปอะค่ะ คือแกงป่าทั่วไปเลย เดี๋ยวเรามาลองกินเนื้อเก้งนำกันเลยค่ะ ครั้งแรกเลยเด้อค่ะ อืม หล้าคิดว่าเนื้อเก้งนี่สิเป็นเนื้อนิ่มนิ่มค่ะ แล้วก็สิมีกลิ่นฉุนแหน่หน่อยหนึ่งแหมค่ะ กลิ่นฉุนของเนื้อเก้งอะค่ะ เดี๋ยวมากินอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เอาชิ้นใหญ่ใหญ่เลยค่ะ อื้อหือ หล้าคิดว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งค่ะ แกงป่าเนื้อเก้ง พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้า